สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผม MyDUMMy นะฮะจะมาตอบคำถามของคุณครูนะครับ ที่ ถามผมเข้ามานะครับ ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ inbox มาใน Facebook ของผมนะครับ เรื่องเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ กับ ส่วนเสริม Certify'em นะครับคำถามที่ผมเจอส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของ เมลตอบกลับมันไม่ตอบกลับนะครับ แล้วก็ไม่ส่ง ใบ ประกาศออนไลน์กลับไปให้ผู้ทำแบบทดสอบนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหานี้นะครับ เมลมันไม่ตอบกลับไปนะครับ ซึ่งผมก็ เจอเหมือนกันนะครับ ตอนที่ทำแรกๆนะครับ ก็คือ เมลมันไม่ตอบกลับนะครับ แล้วผู้ทำแบบทดสอบก็ ส่งข้อความมานะครับ ต่อว่าผมว่าทำไมถึงไม่ส่งไปทั้งๆที่ทำผ่านแล้วนะครับ ผมจึงไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ มีอยู่ 2 หัวข้อใหญ่ ๆ ก็คือ 1 นะครับ ความจุในอีเมลมันเต็มนะครับ เมื่อความจุใน เมลเรามันเต็มนะครับ มันก็ไม่สามารถ ส่งอีเมลต่อไปอีกได้นะครับ ไม่สามารถที่จะตอบกลับผู้ทำแบบทดสอบไปได้นะครับ กับ 2 นะครับ เมลเรานะครับที่ส่งออกไปนะครับ มีสแปมติดกลับมานะครับ จึงไม่สามารถที่จะทำการส่งต่อออกไป อีกได้นะครับ ถ้าเป็นเมลปกติธรรมดานะครับ คือแอป Gmail ปกตินะครับ จะส่งออกได้ 100 อีเมลต่อวันนะครับ 100 อีเมลต่อวัน นะครับ แต่ถ้ามีเมลตอบกลับมาที่ติดสแปม มันก็จะไม่สามารถส่งต่อออกไปได้อีกนะครับ กับ 2 ความจุของเมลเรามันเต็มนะครับ ถ้าพื้นที่ความจุของเมลเรามันเต็มก็ไม่สามารถส่งต่อออกไปได้อีกนะครับ อันนี้คือในกรณีของ เราใช้แอป Gmail ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ gsuite นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ gsuite นะครับ มันจะสามารถส่งต่อออกไปได้ 1 วันนี้ 1,500 อีเมลต่อวันนะครับ 1,500 อีเมลต่อวันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ของ gsuite นะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณครูท่านใดต้องการที่จะทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ที่สามารถส่งออกไปได้ใน วันละทีละเยอะๆนะครับ ก็ไปสมัคร gsuite นะครับ ยังไงก็ ลองไป ทดสอบทำดูนะครับ ถ้า ติดขัดหรือมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ คอมเมนต์ที่ใต้ ด้านล่างคลิปนี้นะครับ มีอะไรก็มาแชร์กันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วครับ แล้วก็กด ติดตามช่อง MyDUMMy ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ หกเลยโหก็ได้ พร้อมละ1 2 3 <coughs> มาได้ไหมป๋ามาได้ไหม สวัสดีครับ โอ้โหว่าผิดว่าเร็วโพด
สวัสดีไหมวะ
สวัสดีกอง <laughs> อย่าพาโกรธเลย ไอ้อุ้มก็จะมาโกรธท่านแหละ
เออเอาแล้วเหรอ
<coughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่ ฮอนเด้
ไลฟ์สดบอ
บอกระท่ายไว้ก็ไปตัดไง
มันตัดเสียงรบกวนบ่ดำ
ไม่พี่ละไม่เอาอยู่พี่
เอาอย่าไปถามมึงยามสวัสดีนะ ได้สวัสดีไหมแล้วบัดนี้นะ
เฮ้ยสวัสดีไหม
เออเอา
เมลเรานะครับที่ส่งออกไปนะครับมีสแปมติดกลับมานะครับ จึงไม่สามารถที่จะทำการส่งต่อออกไป อีกได้นะครับ
มันถ่ายได้หมดได้เล่นได้ก็ถ่ายได้
คือ
มันอยู่ในห้องตั้งขา
มึงหัวค่อยๆนะ
ฮะ
มึงหัว
มันอยู่ในห้องตั้งขาแล้วแต่เราสิตั้งค่าแบบไหนว่าสิเอา
เหี้ย มึงบอกค่อยๆนะกูลืมมาแล้วนี่ โอ้
บอกมันอยู่ในห้องตั้ง อยู่ในห้องเซ็ต
กูกำลังถ่ายวิดีโอกูอยู่ นะครับไหนฮอดใส่แล้ววะเอาไมค์ก่อน
เกม บอ